พุทธมหายานเจริญรุ่งเรืองจากอินเดียตอนเหนือและแผ่ขยายเข้าสู่อาณาจักรพุทธทางตอนใต้อย่างต่อเนื่องตั้งแต่พุทธศตวรรษที่เจ็ด ความวิจิตรงดงามของงานแกะสลักหินภูเขาที่ถ้ำเอลโลรา ทำให้ฉันรู้ว่าจนถึงพุทธศตวรรษที่สิบสองความเชื่อในคติพุทธฝ่ายมหายานก็ยังคงเข้มข้นอย่างยิ่ง หมู่ถ้ำเอลโลราแห่งนี้อยู่ใกล้กับเมืองอรังคบาทในรัฐมหาราช สร้างเป็นถ้ำพุทธมหายานไว้สิบสองถ้ำ บางถ้ำสร้างเป็นวิหารที่อยู่ของพระภิกษุ บางถ้ำก็เป็นทั้งที่อยู่อาศัยและห้องบูชาพระพุทธรูป และที่ขาดไม่ได้ก็คือรูปแกะสลักพระโพธิสัตว์ โดยเฉพาะพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร เทพแห่งความปราณีที่มาในรูปพระปัทมปาณีพระหัตถ์ถือดอกบัว และที่ยืนเคียงคู่กันเสมอก็คือพระโพธิสัตว์วัชระปาณีพระหัตถ์ถือสายฟ้าเป็นเทพแห่งฝน พระโพธิสัตว์ตามความเชื่อของศาสนาพุทธฝ่ายมหายานเป็นผู้ที่บำเพ็ญบารมีธรรมสูงสุดจนบรรลุโพธิญาณ เพียงแต่ระงับจิตใจไว้ไม่ให้ก้าวเข้าสู่นิพพานเพื่ออยู่ช่วยเหลือสัตว์โลกให้พ้นทุกข์เสียก่อน ถ้ำชื่อวิศวกรรมเป็นถ้ำพุทธแห่งเดียวในเอลโลราที่ใหญ่โตสร้างขึ้นเพื่อเป็นห้องสวดมนต์และบูชาพระพุทธรูป ท่ามกลางความมืดภายในถ้ำ ช่างฝีมือได้อาศัยเพียงแสงอาทิตย์ที่ส่องผ่านช่องเหนือประตูทางเข้าเพียงวันละไม่กี่ชั่วโมงช่วยให้งานประติมากรรมนี้สำเร็จลงได้ คติของพุทธมหายานเชื่อว่ามีพระพุทธเจ้ามากมายหลายพระองค์ทั้งก่อนหน้าพระศากยมุนีและพระพุทธเจ้าในอนาคต จนเปรียบได้ว่ามีจำนวนมากมายดังเม็ดทรายในคงคามหานที และพระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นก็ไม่ได้ดับสูญไปไหน พุทธมหายานอธิบายการนิพพานของพระพุทธเจ้าว่าเป็นเพียงการเสด็จจากโลกมนุษย์ไปประทับอยู่แดนสวรรค์ พระพุทธเจ้าทั้งหลายยังคงอยู่คอยช่วยเหลือมนุษย์ให้ข้ามพ้นห้วงทุกข์ด้วยญาณอันยิ่งใหญ่ คือมหายาน แนวคิดเช่นนี้ย่อมเป็นที่ถูกใจคนหมู่มากในขณะนั้นมากกว่าที่จะยอมรับว่าพระพุทธเจ้าดับสูญไปแล้ว พุทธมหายานกำเนิดขึ้นในขณะที่ศาสนาพุทธในอินเดียเริ่มอับแสงลงทุกขณะ ทั้งเกิดจากแรงเสียดทานภายนอกและความอ่อนแอภายในพุทธบริษัทเอง ทำอย่างไรจึงจะสามารถดึงดูดศรัทธาจากมหาชนเอาไว้ให้ได้ เพราะศาสนาพุทธเองก็หนีไม่พ้นกฎแห่งวิวัฒนาการที่จะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองไปตามสิ่งแวดล้อมเพื่อความอยู่รอด ขณะที่พุทธเถรวาทถือพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งสำคัญที่สุด แต่มหายานถือบุคลิกภาพในองค์พระพุทธเจ้าเป็นสำคัญ ตามความคิดของมหายานนั้น พระธรรมวินัยเป็นที่พระพุทธเจ้าได้อนุญาตไว้ว่า อาจจะแก้ไขให้เหมาะสมกับความเป็นไปของโลกได้ แต่องค์พระพุทธเจ้าทั้งหลายนั้นต้องเคารพสูงสุดอยู่เสมอ ความภักดีต่อพระพุทธเจ้าและพระโพธิสัตว์จำนวนมากมาย จึงเป็นเรื่องที่สอดรับกับรากฐานความเชื่อดั้งเดิมในชมพูทวีป ที่บูชาเทพเจ้าหลายองค์อยู่แล้วเป็นอย่างยิ่ง ในทางหนึ่ง พุทธมหายานจึงเข้าไปอยู่ในใจคนยุคนั้นอย่างง่ายดาย และกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้ง แต่ในอีกทางหนึ่งก็มองว่าหลักการของศาสนาพุทธมหายานในเรื่องนี้ทำให้พุทธดูใกล้เคียงกับศาสนาพราหมณ์เข้าไปทุกที ขณะเดียวกันความเปลี่ยนแปลงนี้ก็ได้เกิดขึ้นกับศาสนาดั้งเดิมของอินเดียด้วย ทั้งฮินดูและเชนก็ได้มาสร้างงานศิลปะอันงดงามตระการตาไว้ในหมู่ถ้ำเหล่านี้ด้วยในจำนวนวัดถ้ำฮินดู สิบเจ็ด ถ้ำที่เอลโลรา ถ้ำไกรลาศเป็นวัดพระศิวะที่ใหญ่โตอลังการ ถือเป็นสุดยอดของศิลปกรรมสลักหินขนาดใหญ่ของอินเดียทีเดียว ถ้ำไกรลาศเริ่มสร้างตั้งแต่กลางพุทธศตวรรษที่ สิบสาม และใช้เวลาสร้างยาวนานหลายสิบปี เพราะเป็นการขุดเจาะภูเขาหินขนาดมหึมา จากยอดลงมาถึงพื้น ด้วยการใช้มือแกะสลักสลาหินไปเรื่อยๆ จนเป็นรูปเป็นร่างราวกับชะลอวิมานของพระศิวะจากเขาไกรลาศมาไว้บนดิน การปรากฏตัวของหมู่วัดถ้ำฮินดูที่เอลโลราทำให้นักประวัติศาสตร์ได้หลักฐานเพิ่มเติมว่า ศาสนาพราหมณ์ในยุคนั้นได้เริ่มมีการสร้างวัดถ้ำและเริ่มมีพระเช่นเดียวกับศาสนาพุทธจากเดิมที่ไม่เคยมีมาก่อนหลังจากฮินดูมาสร้างวัดถ้ำที่เอลโลราได้ร้อยกว่าปี พระในศาสนาเชนก็ได้เข้ามาบ้าง และสร้างวัดขึ้นที่นี่เช่นกัน ถ้ำนี้ถูกสร้างเป็นวิหารสองชั้น มีทางเดินเชื่อมต่อถึงกัน ภายในห้องโถงแกะสลักเป็นเรื่องราวของพระศาสดาเชนในอดีต ความเฟื่องฟูของศาสนาเชนเห็นได้จากการเข้ามาอุปถัมภ์ศาสนาของพระมหากษัตริย์และราชินีในราวพุทธศตวรรษที่สิบสี่ ตลอดช่วงอายุ สามร้อย ปีของหมู่ถ้ำที่เอลโลราได้ทำให้ฉันเห็นภาพต่อเนื่องของศาสนาทั้งสามที่ทยอยกันเข้ามาสร้างศาสนสถานของตนไม่ขาดสาย ตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ สิบสอง เริ่มจากพุทธ ฮินดู และเชน ห่างกันช่วงละ หนึ่งร้อย ปี ในยุคเดียวกับที่ถ้ำพุทธเอลโลราเกิดขึ้นนั้น ศาสนาพุทธในแคว้นมคธก็กลับมาเจริญรุ่งเรืองสูงสุดอีกครั้ง และเป็นยุคทองของมหาวิทยาลัยสงฆ์ที่ถือกันว่าเก่าแก่ที่สุดในโลก นั่นคือมหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งนาลันทา